เฮ้ย ดูนั่นดิ แม่งโคตรตลกเลยวะ แต่แม่ง ไม่มีอะไรตลกไปมากกว่ากูแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยดราม่าเฉยเลย นั่นดิวะ ฉันยังอยู่ตรงนี้ มีใครกันจะเห็นฉันบ้าง คงทำได้แค่ยิ้มแล้วเดินหนีไป อยู่คนเดียว และจะเห็นแค่ตอนฉันทำเรื่องบ้าไม่ก็นินทา เป็นแบบนี้ฉันจึงเป็นตัวตลกขึ้นมาไร้ค่า เฮ้ย ไอ้นั่นมันเหมือนคนบ้าเลยวะ มันเคยมีความทุกข์มั้งเปล่าวะ ทำไมวะ มันก็ดูเหมือนมีความสุขออก เออ นั่นดิ และในทุกๆครั้งที่คนอื่นได้มองมาก็คิดว่าฉันนั้นเป็นผู้สายฮาไม่เห็นแม้กระทั่งรอยน้ำตาทำให้คนอื่นยิ้มได้ทั่วพลา เหมือนความสามารถที่ติดตัวแต่สังคมหล่อหลอมตัวฉันขึ้นมา ความรู้สึกเหมือนตัวฉันนั้นไร้ค่าอยากฆ่าตัวตายให้มอดม้วยหมดแล้วนะ บางทีก็เห็นกูเป็นที่รองรับอารมณ์พอใจมึงหรือยังทำตัวมึงได้สุขสมส่วนคนอย่างพวกกูก็ต้องมาทุกข์ทนกับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นแค่ส่วนตน บางสิ่งที่ทำในชีวิต กูยังต้องคอยมาย้ำคิด ว่าสิ่งที่กูทำมันถูกหรือผิด ถึงมีความทุกข์แล้วเข้ามาติด ในตอนที่มีคนเข้ามาหา ฉันหวังว่าเขาจะเข้ามาเพื่อซับน้ำตา แต่ก็เอาแต่พร่ำเพ้อต่างๆนานา มาทำให้เจ็บเกินเยียวยา แล้วทิ้งฉันไว้เหมือนกับหมา สุดท้ายก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่มันไร้ค่าก็แค่นั้นเอง เฮ้ย เป็นไรวะ เห็นนั่งนิ่งๆมานานแล้ว เปล่าหรอก แค่เครียดนิดหน่อยนะ แต่ช่างมันเถอะเนาะ เอองั้นก็ดีแล้ว งั้นกูไปก่อนนะ เออโชคดีเว้ย ขอบใจนะเว้ย ขอบใจอะไรของมันวะ ปัญญาอ่อนวะ